สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่นสี่ประตูเป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ แต่งหล่อขนาดนี้มาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างค่ะมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเป็น F หนึ่งร้อยห้าสิบ Body Kit นั่นเองนะคะ ซึ่งสวยและดูดีมากๆเลยนะคะ ดูจากสติกเกอร์นะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ มาเริ่มต้นเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็น Ford ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินตัดกับสีชมพูนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ มีไฟ สาม จุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มาที่กันชนด้านล่างค่ะ กันชนด้านล่างเป็นสีเดียวเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟนะคะ ห้า จุดหรือ ห้า step นะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาที่ไฟค่ะ เดี๋ยวแอนขอเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูที่ไฟนะคะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟวีแลนนั่นเองนะคะ ซึ่งดูสว่างและสวยมากๆ เข้ากันได้ดีจริงๆนะคะ มีไฟต่ำและไฟสูงนะคะ แล้วก็มีไฟ step นะคะ สามแถวนั่นเองนะคะ และตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ แล้วก็มาที่ด้านบนนะคะ เป็นฝากระโปรงที่ทำมาใหม่นะคะ ให้ใหญ่ให้เข้ากับตัวชุด body kit นั่นเองนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาทั้งชุดเซ็ตของเขาเลย เป็นชุด body kit เลยนะคะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าด้านข้างของตัวรถจะใหญ่ขึ้นมากๆนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะยก สาม นิ้วนั่นเองนะคะ ซุ้มล้อนะคะ มาพร้อมกับชุด body kit ของเขาเลยนะคะ ซีรีส์ยาง สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แม็ก ยี่สิบ Offset ลึก สี่สิบสี่ เลยนะคะ แล้วก็ลายของแม็กเนี่ยเป็นลายดำขีดเงินนั่นเองนะคะ แก้มข้างค่ะ มาพร้อมกับ body kit ของเขาเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ข้อเบ้ามือนะคะ กันสาดนะคะ แอนก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ สติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีชมพูนะคะ เป็นคำว่า Ford และสกรีนคำว่า Ranger นั่นเองจ้า มาที่ด้านบนเนี่ยค่ะ ตะแกรงด้านบนนะคะ อยู่ตรง อยู่ตรงอ่าผู้โดยสารนะคะ จะเป็นอ่าตะแกรงยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ ลูกค้าเน้นไว้ขนสัมภาระนั่นเองนะคะอ่าใหญ่มากๆและสวยมากๆนะคะ และยังไม่พอนะคะ มีด้านหลังด้วยนะคะอ่าด้านหลังมี roll bar ให้ด้วย และมีตะแกรงใส่สัมภาระเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้หน่อยค่ะ สติกเกอร์เป็นสีดำตัดกับชมพูนะคะ เป็นคำว่า Raptor นั่นเองนะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายรมดำนะคะ เป็นไฟท้ายวีแลนนะคะ เป็นทรงทอรัดนะคะ เห็นได้ชัดเจนว่าด้านข้างของตัวรถใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อฝาท้ายค่ะ เป็น Ford นะคะ เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวนูนเป็นคำว่า Ranger ค่ะ ด้านฝั่งนู้นเป็นคำว่า Raptor ค่ะ แล้วก็สปอยเลอร์ค่ะ มาชุดกับ body kit ของเขาเลยนะคะ อ่าใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยจริงๆ กันชนท้ายเป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ ใส่หัวเมกาทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็built-in พร้อมเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าค่ะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Body Kit นะคะ แต่งสวยและหล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากแต่ง body kit นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ